สวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา ห้าจี ชี้ทางรวยแชมป์ศึกยิงเจ้าหมอดูประเทศไทยรองแชมป์ศึกยิงเจ้าหมอดูระดับเอเชียเป็นรองประธานกรรมการบริหารสถาบันโหราศาสตร์สภาโหราคณาจารย์อาจารย์ขอเชิญทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์และทีมงานของอาจารย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มาทำนายทายทักโดยการใช้พลังจิตสื่อมายังไพ่คีตาทำนายในลักษณะ สิบสอง ราศีนะครับแต่ละราศีเรามาเริ่มกันเลยครับชาวราศีเมษในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ อย่าลืมชมคลิปนี้ให้จบนะครับ อาจารย์จะใช้พลังจิตสื่อมายังไพ่กีตานะครับมาดูกันว่าการงานการเงินความรักเป็นไงบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีเมษนะครับ เป็นเดือนแห่งความร้อนแรงนะครับการงานในช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่างานค่อนข้างจะวุ่นนะครับเป็นช่วงของรอยต่อด้วยว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเป็นช่วงของการตัดสินใจในช่วงนี้อาจจะมีการแข่งขันกันค่อนข้างจะแข่งขันกันแรงหน่อยแต่ว่าชาวราศีเมษประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแต่มีบททดสอบหลายอย่างแน่นอนในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษดูว่าการเงินเป็นยังไงบ้างชาวราศีเมษจะมีคนให้การช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ค้ำชูแต่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายการเงินคุณคิดไว้จะสมหวังจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากเพศตรงข้ามด้วยหรือจากคนรักนั่นเองการเงินในช่วงนี้คุณต้องใช้ความสามารถของคุณอย่างเต็มที่แล้วจะได้เงินอย่างแน่นอนในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีเมษนะความรักเป็นไงบ้างนะครับแต่นี้บอกว่าสำหรับคนโสดคุณต้องรออีกสักหน่อยนะถึงจะสมหวังความรักความรักในช่วงนี้มีคนเข้ามาแต่คุณต้องดูให้ดีเพราะระวังรักสามเศร้าช่วงนี้คนในครอบครัวของคุณให้ความเอ็นดูคุณเป็นพิเศษไพ่จะเตือนหรือบอกอะไรกับชาวราศีเมษคุณมีดวงจะเดินทางไกลแต่ระวังป่วยไข้ต้องดูแลสุขภาพให้ดีและคุณมีดวงจะได้พาหนะใหม่หรือว่าซื้อรถใหม่นั่นเองไพ่นี้จะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ของคุณช่วงนี้อารมณ์จะอ่อนไหวบ่อยนะคุณต้องมีสติหน่อยการเดินทางของคุณในช่วงนี้หรือว่าสิ่งที่มีอุปสรรคปัญหาอยู่เนี่ยค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควรแต่จะผ่านพ้นไปได้สำเร็จได้คุณจะซื้อหรือสร้างทำอะไรในช่วงนี้คุณทำแต่เหนื่อยเยอะหน่อย ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ทุกคำถามมีคำตอบกับผมอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา ห้าจี ชี้ทางรวย สำหรับท่านที่ชมคลิปของอาจารย์นะครับแล้วอยากจะทราบเพิ่มเติมในเรื่องของดวงชะตาของท่านก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับท่านอยากจะรู้เกี่ยวกับอะไรก็เขียนจดกันไว้นะครับและติดต่ออาจารย์ได้และท่านที่ติดต่อดูดวงนะครับตรวจเช็คดวงชะตาสามารถติดต่อได้ทางช่องทางโทรศัพท์ได้นะครับทางวิดีโอคอลได้หรือว่าเจอตัวอาจารย์ได้ที่สำนักอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสี่สิบสองนะครับตามสถานที่นี้เลย ดูกันได้เลยนะครับ